ลิสสวัสด
สวัสีดีค่ะ
เป็นไงบ้างลูก เรียนจบหรือยังล่ะ มีงานทำไหมตายจริง
ไม่อะ
เป็นไปได้ไง ลูกป้าขึ้นมหาลัยได้ทั้งที่อายุเท่าหนูเลยอ้อลืมไป
What?
ลูกป้าได้ทุนเรียนฟรี ก็พอดี เขาเป็นอัจฉริยะ แต่ว่าหนูน่ะจ่ายค่าเทอมปกติเลยใช่ไหมล่ะพ่อแม่ก็เหนื่อยหน่อยนะ มีลูกแต่งหน้าแต่งตัวไปวันวัน
สอสระเอือ
ฮะ
กอไก่ บ้านหนูไม่เดือดร้อนอะไรแปลกนะทำไมมันไปหนักหัวคุณป้า
นี่
มีลูกสาวเรียนดีแล้วยังไงอะคะคือหนูจำเป็นต้องรู้ไหมพูดมาสิยาวถามหน่อยใครเขาอยากฟังแล้วพ่อแม่ป้าสั่งสอนมายังไงอะคะถึงได้มาพูดมาจาบั่นทอนคนอื่นและอวดตัวเองแบบนี้ไม่มีใครคุยด้วยหรอคะถึงได้มาโมข้างนอกตะโยเชียร์คงเหงาละสิคันเนี้ยอยู่บ้านคนเดียวสามีก็ทิ้งไป
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
อย่าให้พูดเลยค่ะเรื่องป้าน่ะมีเยอะ
เด็กคนนี้
แล้วก็ สมัครไอจีหน่อยนะ
คืออะไร
จะได้รู้ story ลูกสาวว่าทำอะไรล่าสุดใส่แต่เกงในเต้นเรียกยอดไลค์อยู่ในห้องนอนตัวเอง oops ไปแล้วค่ะ มีรถผอ.มารับก็คนเดียวกับ ที่ให้ทุนป้านั่นแหละ